สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เรารายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะน่าจะเห็นแล้วนะครับ เป็นนักเตะที่ ตบเพื่อนรักหงแดงเป็นอ่าคาบ้านมานะครับแล้วก็ติด Player of the Week มานั่นก็คือนะครับผมทางด้านนักเตะที่ชื่อว่า Callum Hudson-Odoi ผมขอเรียกว่าโอดอยละกันนะครับ โดยโอดอยร่างนี้จะมาในร่าง Player of the Week นะ ผมเพิ่งรู้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามบอลมามากนะเขาเคยอยู่เชลซีมาด้วยนะ แต่ว่าชื่อเสียงเขาผมก็ พอได้ยินมาบ้างนะ ตอนอยู่เชลซีหรือเปล่า แล้ววันนี้ผมจำสลับนะ อาจจะไม่ได้เป็นแฟนสิงห์บลูนะทุกคน โดยโอดอยร่างนี้นะครับ จะมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบหก ถนัดเท้าขวานะครับ เล่น ตำแหน่งปีกนะครับผม โดยสไตล์ที่เขามาในวันนี้นะก็คือจะมาในสไตล์ hole player นะครับ เล่นสามารถเล่นได้ตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวา ปีกต่ำด้านซ้าย ปีกต่ำด้านขวานะตำแหน่งที่แนะนำก็คือปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวานะ แต่สามารถเอาไปเล่นปีกได้นะ แต่จะเป็น off style นะ เพราะว่า มาในร่าง hole player นะ ถ้าจะทำให้ hole player แสดงผลก็แนะนำว่าเล่นปีกต่ำนะครับผม โอเคครับทุกคน พอเรา อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาถึงจุดนี้เราก็จะมารีวิวค่าพลังดูบ้างนะครับ ค่าพลังของโอดอยนะร่างนี้เนี่ย ค่าพลังก่อน boost เก้าสิบสามครับ boost แล้ว เก้าสิบเจ็ด นะครับ มีค่าพลังเกมรุก เจ็ดสิบเจ็ด ถือว่าน้อยอยู่นะ มีball control นะครับ แปดสิบเก้า dribbling เก้าสิบเอ็ด ครับ การไปกับบอล แปดสิบห้า นะครับผม ส่งสั้น เจ็ดสิบแปด นะครับ ส่งยาว แปดสิบสาม นะครับผมจบสกอร์ แปดสิบสาม ลูกโค้ง แปดสิบสาม นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ กลางๆนะครับ มีความเร็ว เก้าสิบ ครับ ความเร็ว speed ต้น เก้าสิบสอง Kicking Power เจ็ดสิบเก้า นะครับ balance แปดสิบเก้า Stamina แปดสิบสอง jump หกสิบเก้า กับความแข็งแกร่ง หกสิบเก้า ถือว่าบางเฉียบนะครับ ใช้สองเท้าได้ high นะครับ สกิลที่ติดตัวมาของโอดอยร่างนี้นะครับ จะมีสกิลสับขาหลอกครับ Flip Flap ครับ สกิลอ่า chop ครับ นะครับผม แล้วก็สกิลนะครับผม Sole Control นะครับ สกิล long range curler นะ เป็นสกิลแบบยิงปั่นนะครับ dribbling shot นะครับ long range shooting สามารถส่องไกลได้นะครับ ตอกส้นครับ pinpoint crossing นะ super sub สกิลที่ขาดขาดสำหรับผม one touch pass แล้วก็ double touch นะ แต่มันไม่สามารถยัดสกิลได้นะสำหรับ Player of the Week นะครับ อ่ะ สำหรับโอดอยร่างนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าเก่งไหม ไปชมในไฮไลท์กันได้เลย ครับผม มาเริ่มการรีวิวโอดอยครับช็อตแรกครับ ตัดมาจากเป๊ปกวาดิโอล่าครับ ฝั่งนู้นฟูบาซ่านะครับ เจอโอดอยซัดไก่ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเฉียบมุมเสียดมุมเข้าไปเลยครับทุกคนโอ้โห อย่างเวอร์ลูกนี้นะครับทุกคนเป๊ปถึงก้มหน้าเลยครับ แล้วแทงมาให้โอดอยวิ่งครับหนีกุนเด้มาแล้วก็ซัดหลอดม่วงเลียดๆเข้าไปครับโอ้โห โคตรสวยครับแล้วลูกนี้ครับโอดอยครับพิงมาครับหนีเปรดี้มาส่องไกลตะวันทำฟาวจากเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับ แล้วมาเป็นลูกฟรีคิกครับโอดอยขอเลงมุมเล็กๆน้อยๆขออนุญาตขี่แล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสเตเกนไม่ได้บินเลยครับ โคตรเฉียบมุมครับนี่ครับดูจังหวะการทำชิ่งมาแล้วโอดอยครับ ยิงครับโอ้โหหลอดม่วงครับหน้ากรอบบอกเลยใส่สกอร์ได้เลยครับโอดอยบอกนี่ครับชิ่งครับกับเพื่อนครับ โอ้โหนี่ครับผมขนาดผมนี่คือไปเล่นอีเวนต์ full Forest เลยนะเพื่อที่จะแบบว่ามาเล่นโอดอยนะครับผม นี่ยิงครับผม อย่างตึงครับผมโหใช่ป่ะ full Forest ป่ะหรือ full สโมสรอะไรวะทุกคน นอตติงแฮมฟอเรสต์ใช่ป่ะถูกถูกแล้วใช่ป่ะ นี่ครับซัดไกลครับ โหสเตเกนถึงกับบินไม่ถึงครับ ดูลูกฟรีคิกสวยๆครับจากโอดอยครับโอ้โหสามเหลี่ยมเลยทุกคน โอ้โหคือสเตเกนไปไม่ถึงครับทุกคน โคตรสวยครับฟรีคิกลูกนี้ แล้วจ่ายมาครับเดอะบอยครับเห็นโอดอยวิ่งตัดเข้าด้านในนะด้วยความเป็นออฟสไตล์ครับโอดอยคือหนีเจอราดมาแล้วก็ซัดหลอดม่วงกระดอนครับหนีมือซีแมนครับทุกคน โอ้โห รอบนี้คือเล่นแบบ full สโมสรไม่ได้ full สโมสรบาซ่าเล่นในโลโก้บาซ่าครับแล้วจุดโทษครับ ดวลกันมาถึงจุดโทษแล้วโอดอยซัดกลางประตูครับใส่สกอร์ครับ เนี่ยชี้ครับเรียบร้อยครับ แล้วนี่ดูไฮไลท์ครับ ล็อกลบหนีทางด้านเจอราดมาแล้วก็หลอดม่วงครับยิงไกลดีมากนะโอดอยร่างนี้ถึงค่าพลัง kicking power แล้วก็ค่าพลังจบสกอร์อาจจะไม่ได้เยอะมากนะทุกคนแต่ทำไมผมรู้สึกว่า เอ ไอ เวลาการยิงแม่งยิงแบบยิงไกลโคตรแจ่มเลยทุกคนดู ล็อกครับความคล่องตัวมีอยู่แล้วนะครับโอ้โห เข้าไปเลยครับแบบนี้แล้วเพื่อนจ่ายมาครับโอดอยเห็นแฮร์รี่เคนครับปาดมาให้แฮร์รี่เคนยิงอย่างนี้ง่ายๆเข้าไปเลยครับโอดอยบอกได้ขอ assist บ้างครับยิงเยอะแล้วครับจ่ายปาดเข้ามาครับแฮร์รี่เคนชาร์จเข้าไปลูกนี้ง่ายๆครับ เพื่อนจ่ายมาครับเอ็มบัปเป้เห็นโอดอยวิ่งครับโอดอยครับได้มีจังหวะเอียงตัวปั่นเบาๆเข้าไปเลยครับโอ้โห การหาช่องถือว่าดีมากๆครับคือไม่มีตัวประกบมาเลยครับสำหรับโอดอยครับการจ่ายบอลมาถึงเอ็มบัปเป้ดูแล้วเอ็มบัปเป้เห็นโอดอยวิ่งครับโอ้โหเช็คไลน์ดีมากครับแล้วก็ยิงจบสกอร์เข้าไปอย่างนี้ครับ มีความเร็วครับโอดอยครับหนีมาครับหนีมาหนีมาหนีมาแล้วก็ปาดมาให้เอ็มบัปเป้ชาร์จลูกนี้เสียดายครับไม่เป็นประตูครับโอ้โหโคตรน่าเสียดายครับนี่รู้ครับลูกนี้ครับใช้ความนิ่งครับยิงเข้าไปครับโอ้โหโคตรแจ่มครับสำหรับโอดอยสมแล้วครับที่ตบลิเวอร์พูลคาบ้านมาได้นะครับสำหรับโอดอยร่างนี้บอกเลยว่าใครที่แบบสาวกผีแดงควรเก็บไว้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยครับว่าโอดอยร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงครับโอดอยร่างนี้ ผมว่าส่องไกลแม่งได้ผลตลอดเลยนะสำหรับโอดอยนะและ patch นี้มันเป็นแบบ patch ที่แบบว่า นักเตะที่บางๆบางจังหวะมันก็ถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรมีจังหวะที่แบบว่าเบียดหรือว่าใช้ความคล่องตัวได้เกิดประโยชน์อยู่นะเล็กๆน้อยๆนะส่วนตัวมันก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะมันก็มีจังหวะที่รู้สึกว่ามันขาด skill ที่สำคัญสำคัญของริมเส้นไปก็คือ double touch นะครับแล้วก็ one touch pass จังหวะเอาไว้ชิ่งบอลอะไรอย่างนี้มันอาจจะทำให้โอดอยอาจจะแบบว่าเสียจังหวะเป็นบางจังหวะนะผมขอตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับตัวนี้ก็ซัดลิเวอร์พูลคาบ้านมาแล้วนะครับถือว่าแจ่มอยู่นะ นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าสามารถเล่นได้ครับความเร็วโอเคนะครับถือว่า ผมว่าเอาไว้เล่นแบบเวลาเบื่อเบื่อตัวเก่าๆดีกว่าส่วนตัวผมก็อยากเปิดได้นะใครที่ยังไม่ไปดูคลิปที่ผมแบบตามล่าเปิดแพ็ค Player of the Week ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับในช่องได้เลยนะส่วนตัวคือผมชอบอยากได้เปิดได้นักเตะที่มันแบบว่าไม่เพชรในตมก็แบบกากๆเลยนะสำหรับแบบว่าหมายถึงแบบว่าไม่ได้เชิงกากหรอกเขาเรียกว่าอะไรค่าพลังที่แบบว่าคนไม่ได้นิยมมากแบบพวกในแพ็คนี้ก็จะแบบเป็นพวกแฮร์รี่เคนยาเมาใช่ปะถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แต่แต่ก็อยากได้ตัวที่แบบว่า เป็นกระแสด้วยที่เพื่อจะเอามารีวิวนะจะเบื่อเบื่อแล้วอ่ะคือมันแฮร์รี่เคนเราก็รีวิวไปหลายร่างแล้วรามีนยาเมาเราก็รีวิวไปหลายร่างแล้วมันก็เริ่มจะเบื่อนะก็อยากรีวิวร่างใหม่ๆบ้างนะประมาณนั้นนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ในการรีวิวโอดออ่ะบอกไว้ก่อนสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการไปรับการเปิดฟรีสำหรับ Player of the Week นะสามารถเข้าไปเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสามารถเข้าไปเล่นกับบอทนะครับให้ชนะนะครับสะสมครับครบ สามพัน แต้มนะครับก็จะได้ Player of the Week ไปเปิดฟรีนะครับมาใช้งานนะครับลุ้นรับโอดอยแฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็รามีนยาเมานะครับเพื่อที่จะแบบว่า เอามาใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้นะครับประมาณนี้นะคลิปนี้อยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาฝากช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับแล้วก็ทางด้าน TikTok นะครับ Instagram นะครับสามารถเข้าไปกดติดตามได้แล้วก็ YouTube อย่าลืมกดติดตามกันไว้เลยนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันมาไว้เลยนะครับผมก็จะพยายาม ไปหาตัวมารีวิวให้ได้นะเนี่ยโอดอยนี่ผมก็เปิดได้ผมก็รีบมารีวิวนะตัวพวกนี้ก็สามารถบอกให้รีวิวได้นะเดี๋ยวจะมารีวิวกุนดงกุนเด้นะตัวนี้ไส้ในตันหนึ่งร้อยหนึ่งบอกเลยว่าโคตรแจ่มแน่นอนสำหรับใครที่ชอบกองหลังสายแบบไส้ในตันแจ่มๆนะครับผมบอกเลยว่าผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้งานตามกันได้อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ผิดหวังและก็ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอนว่าใช้งานจริงได้แบบระยะยาวแล้วก็ใช้งานจริงได้แบบเกิดผลมากที่สุดประมาณนี้นะคลิปนี้คำพูดคำจาใดผมพูดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็เอาใจช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้เปิดได้นักเตะตัวที่ตัวเองอยากได้แล้วก็เอามาใช้งาน นะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ